สวัสดีค่ะ สบายดี มาพบกับหยิมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยิมก็มีเพลงใหม่นะคะ ที่จะมา reaction ให้ทุกคนได้ฟังนะคะ คิดถึงหยิมกันไหมเอ่ย ก็ช่วงนี้ก็จะมีแวบไปแวบมาหน่อยนะคะ ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วหยิมก็เลยยุ่งนะคะ หลายกิจกรรมนะคะ ค่ะวันนี้นะคะหยิมก็มีเพลงมา reaction เพลงนี้มีชื่อเพลงว่า ชายป่านะคะของคุณแบกือและก็คุณแห้วนะคะ เพลงนี้นะคะเพิ่งออกมาใหม่ค่ะ ยังไม่ถึงวันเลยค่ะ หยิมก็เลยอยาก reaction ให้ทุกคนฟังนะคะ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ เพลงนี้นะคะมียอดวิวอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน วิวนะคะ ขนาดยังไม่ครบวันเลยนะคะ ยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยอะ
เป็นเพียงคนป่าที่อยู่ในป่าใช้ชีวิตอยู่นี่ก็ได้มาดนตั้งดนบ่เคยสนว่าความฮักมันแม่นยังและบ่เคยคิดและบ่เคยจะว่าใช้ชีวิตอยู่ในป่าแบบธรรมดาทุกมือทุกวันในแต่ละสัตว์หาป่า
ผู้สาวน่ารักจัง ธรรมชาติเขาสวยมากเลยค่ะ
แล้วมีวันหนึ่งเจ้าก็ลงเข้ามาเหตุในหัวใจดวงนี้หวั่นไหวเหตุในคอยหูว่าฮักเป็นแบบใดหูจักทุกสิ่งและหูจักความห่วงใยและความรู้สึกนั้นมันก็อยู่ได้บ่ดนและทิมคอยไว้และเจ้าไปกับคนที่เจ้าฮักที่เจ้าแพงที่ผ่านมาคอยคิดไปเองทุกอย่างทุกอย่าง
อันนี้คือคนป่าใช่ไหม ผู้สาวน่ารักมากเลยค่ะ หน้าจิ้มลิ้มมากอะ คนป่าต้องแบบนี้แหละค่ะ
สุดท้ายเจ้าเพียงแค่หลงทางเจ้าบ่ได้มาหากันเจ้าเข้ามาเฮ็ดให้หัวใจข่อยนี้ไว้วันหรือข่อยคิดไปเองก็บ่เข้าใจเหมือนกันช่วงเวลาดีๆเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นฝั
ก่อไฟด้วยหินใช่ไหม เขาแสดงได้เก่งมากเลยค่ะ
น เป็นฝั
คุณแบกือเล่นได้สมจริงมาก
น อยากจะพบเจ้าอีกครั้งคอยก็คงบ่มีหวัง สายป่าคนนี้ทั้งจะอยู่ในป่าแต่ว่าก็มีหัวใจก็ฮักและหูสึกทุกสิ่งทุกอย่างคือไผไผต่อไปค่อยคนนี้จะหยุดหักเจ้าได้จังใดจะบอกแต่วิธีหักแต่เจ้าบ่บอกวิธีลื
โอ้ยน่ารัก
ม วิธีลืมโอ้
<laughs>
ต่อจากนี้ค่อยคงหักเจ้าตลอดไป
จะบอกแต่วิธีฮักแต่เจ้าบ่บอกวิธีลืมคำมืดดึกดื่นตื่นมาเวลาใดๆก็คิดอ่อนวันที่รู้สึกได้กอดมันยังติดในหัวและอยู่ในนี้มาตลอดคอยปลอบใจตัวเองทุกวันคอยปลอบใจตัวเองทุกคื
ย่างไก่ให้ผู้สาวกินเลย เขาเลือกสถานที่ได้สวย เป็นธรรมชาติแบบ
หวังว่าจะลืมมันได้บ่ต้องจดจำมันอีกต่อไปและคอยคนนี้จะคอย
เป็นป่าเป็นเขาอะไรเงี้ยหยิมชอบค่ะบรรยากาศแบบนี้
ลืมมันไป
แล้วมีวันหนึ่งเจ้าก็ลงเข้ามาเฮ็ดให้หัวใจดวงนี้หวั่นไหว
เฮ้ยเขินแทนเลยอ่ะ
เฮ็ดให้ข้อยฮู้ว่าฮักเป็นแบบใดฮู้จักทุกสิ่งและฮู้จักความห่วงใยและความรู้สึกนั้นมันก็อยู่ได้บ่ดนและทิ่มข้อยไว้และเจ้าไปกับคนที่เจ้าฮักที่เจ้าแพงที่ผ่านมาคอยคิดไปเองทุกอย่างท้ายเจ้าเพียงแค่หลงทางเจ้าบ่ได้มาหากันเจ้าเข้ามาเฮ็ดให้หัวใจข้อยนี้ไว้วันหรือข้อยคิดไปเองก็บ่เข้าใจเหมือนกันช่วงเวลาดีๆเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นฝั
น่ารัก <laughs> ผู้หญิงน่าจะหลงป่ามาเข้ามานะคะ
น เป็นฝั
แฟนเขามาตามหาแล้วอะ
น อยากจะพบเจ้าอีกครั้งคอยก็คงบ่มีวัน
น่ารักมากเลย น่าจิ้มลิ้มมาก
สายป่าคนนี้ทั้งจะอยู่ในป่าแต่ว่าก็มีหัวใจก็ฮักและรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างคือไผไผต่อไปข้าคนนี้จะหยุดหักเจ้าได้จังใดจะบอกแต่วิธีหักแต่เจ้าบ่บอกวิธีลืม วิธีลืมโอ้ โอ้ สายป่าคนนี้ทั้งจะอยู่ในป่าแต่ว่าก็มีหัวใจก็ฮักและรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างคือไผไผต่อไปข้าคนนี้จะหยุดหักเจ้าได้จังใดจะบอกแต่วิธีหักแต่เจ้าบ่บอกวิธีลืม
ถึงจะอยู่ในป่าก็มีหัวใจนะคะ อกหักแล้วผู้สาวกลับไปแล้ว
วิธีลืมโอ้ ต่อจากนี้ค่อยคงหักเจ้าตลอดไป
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงชายป่านะคะของคุณแบกือแล้วก็คุณแฮวนะคะเพลงนี้นักร้องเขาเสียงดีค่ะแล้วก็ เอ็ม วี เขาเล่นเองได้สมจริงมากเป็นธรรมชาตินะคะ เพลงนี้เหมือนกับว่าผู้หญิงอะหลงป่าเข้ามาแล้วทำให้เขาอะ ผู้ชายคนป่าคนนี้รักแล้วก็หลง แล้วเขาก็จากไปนะคะร้องดี เอ็ม วี ดี ร้องดีเสียงเพราะแล้วก็ เอ็ม วี สนุกนะคะน่ารักหยิมฟังแล้วก็แบบน่ารักดีค่ะปลื้มอบอุ่นถึงเขาจะเป็นคนป่าแต่เขาก็มีหัวใจนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หยิมด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย